สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับอดิศรชาแนลแนว YouTube นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับ สาระของ YouTube นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทำ YouTube นะครับ วันนี้ก็ มีคำถามจากช่องคุณจูนะครับ YouTube นะครับ ก็ถามกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับ คลิปนะครับระหว่างคลิป ที่มีความยาว หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แต่ไม่เกิน สาม นาที จะสามารถสร้างรายได้แตกต่างจากคลิปที่มี สาม นาทีขึ้นไปอย่างไรนะครับ ในตรงนี้นะครับคลิปที่มีความยาวระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด นาทีนะครับ ก็จะมีโฆษณาเข้า ตอนแรกแล้วก็ท้ายของคลิปนะครับ แต่ว่าคลิปที่มีความยาว แปด นาทีขึ้นไปนะครับ เราสามารถตั้งโฆษณาตรงกลางได้นะครับ หรือไม่ตามความเหมาะสมครับ YouTube ก็จะพิจารณาแล้วก็ ลงโฆษณา ที่มีอยู่ระหว่างกลางอีกโฆษณาหนึ่งนะครับ ก็มีต้นกลางแล้วก็ ท้ายของคลิปนะครับ หรือมี หลายท่านนะครับที่มีความต้องการที่จะใส่โฆษณาคั่นระหว่างคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ซึ่งผมก็มีคลิปสอนนะครับเกี่ยวกับคลิปที่มีความยาว แปด นาทีขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถ ที่จะใส่โฆษณาลงไปได้นะครับ แต่ก็ให้ใส่พอสมควรนะครับ ไม่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ บางทีถ้าเราใส่เยอะนะครับ อาจจะทำให้ เพื่อนๆหรือผู้ที่มาชมคลิปของเราเกิดความ เบื่อหน่ายได้นะครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับถ้าเราไม่ใส่เราก็เพียงแค่คลิกอนุญาตให้ทาง YouTube กำหนดใส่เองก็ได้นะครับ ในตรงนี้ก็เป็น เรื่องง่ายๆเลยนะครับสำหรับ คลิปที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ แต่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ไม่สามารถยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ก็ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ กฎของ YouTube นะครับก็คือ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้มีโฆษณาเข้ามานะครับ หลังจากผ่านการตรวจสอบจากทาง YouTube นั่นเองนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับทำคลิปที่ดีๆมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าในอนาคตนะครับคลิปเหล่านั้นจะสามารถเปิดสร้างรายได้ให้เราตลอดตลอดเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ พยายาม ทำให้ มีประโยชน์และก็เป็นที่ต้องการ ต่อผู้ที่จะค้นหานะครับเข้ามาชมคลิปของเรา นะครับเพราะคลิปเหล่านั้น ถ้ามีใครอยากรู้นะครับก็เข้ามาค้นหาเราก็จะได้รับรายได้จากคลิปนั้นตลอดตลอดเลยนะครับถึงแม้ว่าเราบางวันเราอาจจะไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ซึ่งรายได้ต่างๆ ก็จะเข้าในโฆษณาที่คนมาดูคลิปของเรานั่นเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่ทำคลิปแล้วก็เปิดสร้าง ช่อง YouTube ใหม่นะครับ ก็พยายามทำคลิปออกมา เรื่อยๆนะครับ สู้ต่อไปสู้ไปด้วยกันครับผมสำหรับท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ